LED TV 75 นิ้วครับ 4K Smart TV รุ่น UA75 AU8100 KXXT แบรนด์ Samsung นี่
ก็คือตัวนี้เลยนะที่โชว์แบบนี้นะ
ใช่เรียบหรูแบบนี้เลยครับน้องคิว เข้าถึงคอนเทนต์ได้อย่างง่ายดายนะ Netflix Browser ต่างๆ นะ มีรีโมทมานะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะ เพียง 39,990 บาทครับทีวีอยู่นะ KD 55X80JS ครับ แบรนด์โซนี่จัดให้นี่ส่งเนื้อหาเนี่ย sync ข้อมูลนะ มือถือ Android Apple นะ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เชื่อมต่อได้นะ ผ่าน Chromecast และ Apple AirPlay นะ 29,990 บาทนะครับ
50A6500G ขนาดนี้กี่นิ้วพี่แบงค์ครับแบบนี้
ทีวี LED 50 นิ้ว Resolution นะ Color Ultra Dimming นะ โอ้โห ตัวนี้
แหมมีหมดเลยที่แบบว่าในทีวีตัวแบบหลัก
มี ใช
20,000 ใช่ไหม
่ ทำไมมันสวยอย่างนี้
ยังไม่หมดใช่ไหมแบงค์มีอะไรอีกตัวนี้ความพิเศษของเขา
มี 3D Noise นะ ตัวนี้ช่วยลดอาการเบลอของภาพนะเศษเหลือเพียง 12,990 บาทครับ
บ้าง 42 นิ้ว
โอเค
Full HD 2TC 42BD 1X จาก Sharp จาก
Seven Shield นะจาก Sharp นี่วัสดุแข็งแรงทนทาน ปลอดภัยไฟไม่มีกระชากนะ มีความเสถียรนะครับผมมีโหมด Super Eco ช่วยประหยัดพลังงานครับ
9,490 บาท
F170ZCV แบรนด์ Sharp นี
นะฮะแล้วก็เป็นไงแทรกซึมไปกี่ระดับตัวนี้
่ ระบบ 4 ระดับครับขจัดคราบสกปรกฝังแน่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ เซ็นเซอร์อัจฉริยะ 3 ขั้นตอนนะ 18,490 บาทอินเวอร์เตอร์ครับ พร้อมขาตั้งนะรุ่น EWF 1142Q7WB แบรนด์
ครับ
Electrolux นี่
การใช้งานง่ายๆเบื้องต้นนะครับมาเลยนะฮะ sensor wash คืออะไรก็คือช่วยในเรื่องของเซ็นเซอร์พี่แบงค์เรื่องผ้านะเรื่องการวัดต่างๆนะครับ
นี่นะครับพิเศษเหลือเพียง 36,990 ครับ เครื่องปรับอากาศ
มา
12,000 BTU ครับ ระบบอินเวอร์เตอร์รุ่น
ครับ
AHAUXP13YMB ครับ แบรนด์ Sharp
เขาจะมีในเรื่องสัญลักษณ์แบบนี้เลยเพราะฉะนั้นแบคทีเรียการป้องกันไวรัสไรฝุ่นเบื้องต้นนะไม่ใช่ PM 2.5 นะแต่เป็นในเรื่องของไวรัสเบื้องต้นเลยใช่ภูมิแพ้ต่างๆได้เช่นเดียวกัน
ครับผม ก็คือเชื้อโรคนะทั่วไปนะครับ 18,490 บาทครับ เครื่องปรับอากาศ 15,000 BTU อินเวอร์เตอร์รุ่น
นะ
FTKF15UV25 แบรนด์ไดกิน เย็นเร็ว
ห้องแบบว่าประชุมได้เนาะก็อยู่ที่ขนาดของห้องเนาะในเรื่องการใช้งาน
ได้ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เราจะคำนวณให้นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นระบบ powerful jet นะลมเย็นเร็วนะปริมาณในความเร็วที่สูงนะช่วยลดอุณหภูมิห้องอยู่ที่ 22,700 บาทชับ
ชาร์ป
ครับผม 2 ประตูนะ
มา
7.9 คิวสีเงินนี่
ครับ
SJY 22 TSL นี่เปิดมาก็เย็นฉ่ำเลยนี่วางช่องวางของเนี่ยขนาดใหญ่จัดเก็บอาหารได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมมีไฟส่องสว่าง
มา
LED ช่วยถนอมสายตานะครับวันนี้เหลือเพียง 7,690 บาทคิวกระจกดำอินเวอร์เตอร์นะรุ่น RVGX 350 PF 1GB
ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
เย็นฉ่ำ
12 คิวนะเป็นกระจกดำด้วยชิเดี๋ยวเราเลื่อนลงมาดูนิดนึงมีอะไรบ้างพี่แบงค์ตั้งแต่ชั้นแรก
นะแผ่นเชลฟ์เขาทำจากกระจกนิรภัยนะครับรองรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดีประหยัดพลังงานด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ครับผมนะจัดมานะครับ 15,090 บาทครับ
EM อะไร EM อะไรพี่แบงค์
EM7
มา
แบรนด์ก็ EM นะรุ่น EM7 แบรนด์
EM เหมือนกัน นะฮะ
EM สกุต
ดาบ
คือดีไซน์ก่อนเลย
ดีไซน์อ่ะมาดีไซน์ก่อนตัวนี้เป็นไง3 ล้อ
นะครับผม สีดำนะ two-tone ไหมนะบางคนเขาสีแดงนะเท่มากๆเลยนะครับผมสกูตเตอร์
นี่
400 วัตต์นะกับ 28,900 บาทครับ
ขนาด3แรงม้าจัดไป
สุขภาพเรานะ
อ่ะเป็นยังไงตัวนี้พี่แบงค์ครับ
ต้องมาก่อนน้องคิวนะ
3แรงม้าวิ่งได้สูงสุด12กิโลเมตรด้านหน้านะเดี๋ยวกำลังทยอยแผ่นขึ้นมาก็คือเป็นหน้าจอ LED มีอะไรบอกบ้างอัตราการเต้นหัวใจแคลอรี่ระยะทางครบเครื่องนะ
นะครับ 16,900 บาทครับ